ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอีกคนแล้วค่ะสำหรับบทนางเอกสาวตาคมนะคะทับทิม อัญรินทร์ค่ะ ที่วันนี้จะมาเปิดใจครั้งแรกเลยนะคะกับการไม่ต่อสัญญาที่อยู่มาถึง 13 ปีค่ะ โดยคุณทับทิมเนี่ยเผยว่าตัดสินใจอยู่นานมากเลย แต่ว่าโชคดีที่ผู้ใหญ่เข้าใจแล้วก็ให้เวลาคิดเต็มที่ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะผู้ใหญ่ก็มีการเรียกเข้าไปคุยในเรื่องของการต่อสัญญา แล้วก็มีละครที่จะวางให้อีก 2 เรื่อง แต่ว่าพอเราดูแล้วเนี่ยตอนนั้นก็ด้วยระยะเวลาการทำงานของเรา คิดว่ายาวนานแล้วก็เลยมาตัดสินใจว่าเอ๊ยยังไงดีนะกับการต่อสัญญารอบนี้ค่ะ ก็ยังมีการปรึกษาผู้ใหญ่ในวงการหลายๆคนนะคะ ซึ่งพี่ๆในวงการก็ให้คำปรึกษาที่ดีรวมไปถึงที่บ้านกับครอบครัวด้วย ซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควร สุดท้ายเนี่ยได้ข้อสรุปว่าสิ่งที่เราอยากจะได้จริงๆ คือเราอยากจะมีความก้าวหน้าทางด้านงานละคร ก็เลยตัดสินใจขอผู้ใหญ่เป็นอิสระนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องการเรียนที่ว่าจบด็อกเตอร์มาเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าจบมาได้ยังไงเอาเวลาที่ไหนไปเรียน ต้องบอกนะคะว่าเรียนออนไลน์ล้วนๆเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสมัครไปแล้วมันก็ประจวบเหมาะกับติดช่วงโควิดพอดี บินไปเรียนไม่ได้ ซึ่งจริงๆคือเรียนที่ฟิลิปปินส์ตอนนั้นเนี่ยก็ดูเยอะมากๆ คัดอยู่หลายที่เลยว่าจะต่อที่ไหนดี สุดท้ายไปเลือกเรียนที่ฟิลิปปินส์เพราะว่ามันอยู่ใกล้ประเทศไทย คือถ้าเดินทางไปกลับเนี่ยก็จะง่ายหน่อย แล้วก็สะดวกต่อการที่เราจะจัดตารางเวลาเรียนได้ด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมาย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าปรากฏว่าพอสมัครไปกำลังจะบินไป เอ้าปิดประเทศพอดีบินไม่ได้ ตั้งแต่วันนั้นมาก็ 2 ปีครึ่ง เรียนออนไลน์มาทั้งหมด สอบก็สอบออนไลน์ทั้งหมด ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยก็ถ่ายละครไปด้วยค่ะ แต่มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่กระทบกับงานเรา เนื่องจากว่าเราเนี่ยสามารถทำงานได้ปกติ ก็ไปเรียนเอาในกองถ่าย ถ้าถ่ายก็จะบอกพี่ๆเขาว่าขอเวลาสัก 2 ชั่วโมงนะคะ present งาน จัดเบรกให้ไปถ่ายคนอื่นก่อนค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ